ท่อน้ำนมตันจนทำให้ปั๊มนมไม่ออก ปั๊มนมไม่ได้ ลูกเข้าเต้าผิด แล้วคุณแม่เกิดอาการเจ็บนม พอ Jessie Mum รู้และเข้าใจเป็นอย่างดีค่ะว่าการทำสต็อกนมไม่ได้หมายถึงการทานอาหารเสริมแต่เพียงอย่างเดียว Jessie Mum จึงเป็นแบรนด์เดียวที่มีกลุ่มที่ปรึกษาสอนทำสต็อกนมแถมให้กับคุณแม่ฟรี เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยสอบถามรายละเอียดของคุณแม่รวมถึงตัวลูก จะยังมีการแชร์เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการปั๊มนม เทคนิคในการเข้าเต้าที่ถูกวิธี เทคนิคในการให้ลูกเข้าเต้า การแนะนำเครื่องปั๊มนม รวมถึงการทำสต็อกนมที่ถูกต้อง และการบริหารสต็อกน้ำนมในเวลาที่คุณแม่ต้องกลับไปทำงานด้วยค่ะ นอกเหนือจากการให้คำแนะนำแล้ว ในกรณีที่คุณแม่มีปัญหา เราก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมจะให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาให้กับคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องท่อน้ำนมตัน จนทำให้ปั๊มนมไม่ออก ปั๊มนมไม่ได้ ลูกเข้าเต้าผิด แล้วคุณแม่เกิดอาการเจ็บนม เราก็ยังมีคำแนะนำดีๆ ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณแม่ เพื่อที่จะให้คุณแม่สามารถที่จะผ่านปัญหานั้นไปได้ค่ะ ที่สำคัญและพิเศษไปยิ่งกว่านั้น ในกลุ่มของเราจะมีการนัดปั๊มนมตามรอบด้วยนะคะ คุณแม่สามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าทุกคำถามที่คุณแม่ถามมาจะได้รับการแนะนำและดูแลโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โดยเราจะดูแลคุณแม่ตลอดทุกวันทุกชั่วโมง ตลอดทั้งปี ดูแลจนกว่าคุณแม่จะทำสต็อกนมได้เลยค่ะ